บรรยากาศยามแลงๆค่ะพี่น้อง คือฟ้าฝนสิตกอีกแล้ว หลังจากที่ ห่างหายไปมือสองมือนะคะ ห่างหายไปวันสองวัน มื้อนี้ภารกิจของเฮากะเป็นมื้อวันหยุดเนาะ จริงๆแล้วก็คือเป็นมื้อวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ นะคะ กะภารกิจของเฮาตั้งแต่เช้าเลยก็คือเฮากะได้ไปใส่ปุ๋ยปาล์มค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยปาล์มน้อยนะคะ ปาล์มน้ำมันแล้วก็ อ่าใส่ขี้ไก่แกบน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยเคมีก็จะเป็นปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์กับ สูตรสิบห้าผสมกันนะคะพี่น้อง เฮาก็ได้เฮ็ดภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ในเนื้อที่ปาล์มประมาณสี่ไร่ค่ะพี่น้องซึ่งปลูกเดือนหน้านี่จังจะพอปีนะคะสำหรับปาล์มน้ำมันของเฮานะคะ กะอ่า ช่วงแลงๆกะพาพี่น้องมาเลาะสวนยางเนี่ยจังหน่อยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเว้านะคะ ขอรีวิวนะคะ ขอรีวิวน้องยูริเมื่อวานแหน่จักหน่อยนะคะ อ่า ผู้ใดเขาได้เขาไปเบิ่งไลฟ์สดของน้องนะคะ พี่น้อง ใน อ่าบ้านฟ้าของน้องนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ไลฟ์สดกับอ่า พี่เบนเนาะพี่เบนไปหาเพิ่นนะคะพี่น้อง เบนเมืองเสเพิ่นก็อยู่ ร้อยเอ็ดคือกันนะคะ พี่เบนเพิ่นลางานสองมื้อบ่ได้ไปคอนเสิร์ตกับ บอสบิ๊กนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมไปยาม หาน้องเพิ่นว่าซั่นซะอยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ พี่น้องเพิ่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนำกันนะคะ พี่น้องแต่ว่าช่วงที่เพิ่นไลฟ์สดก็คือ เพิ่นมีร้องเพลงคาราโอเกะคือจั่งที่เฮาเห็นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอิ้นได้ว่าเต็มอิ่มนะคะ แบบจุใจเลยนะคะ พี่น้องเต็มอิ่มหยังว่าติครบรสเลย ทั้งหมอลำทั้งลูกทุ่งทั้งสตริงครบรสเลยนะคะ พี่น้องถือว่าครบรสเลย แต่ว่าอ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของหมอลำก่อนเนาะที่น้องได้ร้องนะคะ พี่น้อง ก็เป็นหมอลำในสไตล์ของของน้องเส้นเสียงของน้องเนี่ยล่ะบ่ว่าจะเป็น อ่าอาจารย์เฉลิมพลบ่ว่าจะเป็น เพลงของไผล่ะ อ่าไหมไทยบ่ว่าจะเป็น ไผอีกล่ะเส้นเสียงที่ไปไปทางเพิ่นที่น้องร้องแล้วเสียงเพิ่นไปทางนั้นนะคะ พี่น้องก็ถือได้ว่า อ่าเว้าง่ายคือว่าถ้าใจเฮานี่นะคะถ้าแม่นว่าให้น้องยูรินี่ขึ้นรถแห่น้องเป็นศิลปินเดี่ยวแม่นบ่คะพี่น้อง คิดว่าน้องเอาอยู่นะคะสำหรับการขึ้นรถแห่ถึงแม้ว่า อ่าจะจะจะผู้เดียวแล้วก็ไปนำรถแห่เพราะว่าปกติรถแห่นี่ก็คือมันก็บ่มี อ่า เขาเอิ้นว่าหยังอะพี่น้อง มันบ่ต้องตามที่เฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะร้องเพลงหรือว่า อ่า บ่ค่อยได้บ่บ่ค่อยได้เว้าหลายปานใดมันก็จะเป็น อ่าจุดที่ น้องยังน้อยอยู่ในเรื่องของการเว้านะคะ ซึ่งมันก็น่าจะตรงคอนเซปต์กับน้องนะคะ ถ้าแม่นว่าไปนำรถแห่นี่ร้องเพลงแบบยาวลวดอีหยังประมาณนี้นะคะ พี่น้องก็คิดว่าน้องก็คือจะเฮ็ดได้ดีนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เฮาได้เบิ่งไลฟ์สดของน้องก็คือหมอลำแบบมีแต่เพลงม่วนๆแล้วก็มีแต่แบบคือร้องมาเพลงใดก็คือมันโดนนะคะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันอยู่ในช่วงหมอลำช่วงที่น่าจะอ่าตรงกับอายุของเฮานะคะ พี่น้องเป็นเป็นช่วงที่เว้าง่ายคือว่ายุคเก้าสิบว่าซั่นซะค่ะพี่น้องคือถ้าเปิดหมอลำเพลงนี้ขึ้นมากลอนนี้ขึ้นมาก็คือเฮาก็รู้จักแล้วก็ม่วนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกวัยรุ่นอีหลีน่ะก็คงจะคงจะบ่บ่ชินกับอ่าเพลงที่น้องร้องนะคะ แต่ว่าก็อ่าสิ่งหนึ่งที่เฮาเห็นนั่นก็คือบ่คิดเนาะคือจั่งทุกๆคลิปที่เฮาได้เว้านั่นล่ะค่ะพี่น้องบ่คาดคิดว่าเด็กน้อยอายุส่ำนี้นะคะ จะนำเพลงหรือว่าหมอลำที่รุ่นก่อนๆมาร้องแล้วก็ถือว่าร้องได้ดีนำนะคะ แต่ว่าก็อ่ามันก็เป็นหมอลำที่แบบว่า เป็นยุคใดสมัยใด เอามาร้องมาลำก็ยังม่วนอยู่ถ้าคนอ่าถ้าคนเสียงม่วนถ้าคนร้องม่วนแม่นบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็เช่นกันนะคะน้องน้องยูรินี่คือ คือน้องก็เลือกเพลงที่เส้นเสียงน้องให้ว่าซั่นซะค่ะพี่น้องจะสังเกตเบิ่งหลายๆหลายๆเทื่อที่อาจจะมี เอฟ ซี หรือว่าอ่าพี่ๆอยากให้ร้องนะคะถ้าถ้าเพลงใดที่น้องบ่เป๊ะนะคะ เรื่องเมโลดี้เรื่องเรื่องเนื้อเพลงน้องก็จะบอกเลยว่าอ่าบ่ค่อยเป๊ะปานใดนะคะถ้าถ้าเบิ่งอีกในแง่หนึ่งก็เหมือนน้องจะค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะ พี่น้องในการร้องเพลงแต่ละบทเพลงออกมานี่คือหนึ่งละเวลาร้องออกไปแล้วก็ต้องอ่าเนื้อเพลงนะคะ เนื้อหาของเพลงก็ต้องเป๊ะแหน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องบ่ว่าบ่แม่นว่าร้องแบบขาดๆเขินๆอ่าผิดแหน่ถูกแหน่นะคะ พี่น้องคิดว่าอันนี้ก็คือมันมันก็สื่อออกมาถึงลักษณะนิสัยของคนคนนั้นนำนะคะ พี่น้องแล้วก็อ่ารู้จักที่จะปฏิเสธนะคะ ในสิ่งที่เจ้าของในสิ่งที่เจ้าของบ่มั่นใจนะคะ ในสิ่งที่เจ้าของคิดว่ามันมันมันบ่น่าที่จะถ่ายทอดออกมาถ้าเจ้าของร้องแบบอ่าบ่เป๊ะนะคะ พี่น้องทำนองหรือว่าเนื้อร้องจั่งซี้นะคะ พี่น้องก็มันก็สื่อให้เราเห็นถึงความละเอียดละออของของน้องนะคะ พี่น้องที่ หลายๆครั้งที่เฮ็ดให้ให้เราเห็นมาแล้วนะคะ พี่น้องแล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือกันบางเพลงคือจั่ง เอฟ ซี ก็จะขอเพลงอิหยังอะพี่น้องฮอยใจบั้งไฟแสนแม่นบ่คะพี่น้องน้องก็น้องจะบอกเลยว่าเพลงนี้น่ะเมโลดี้ยังบ่เป๊ะปานใดนะคะ พี่น้องน้องก็เลยอ่าขอที่จะบ่ร้องนะคะ พี่น้องซึ่งก็อ่าถ้าเราสังเกตดีๆสังเกตหลายๆเทื่อก็คือก็จะเห็นเลยนะคะ พี่น้องว่าเออเพลงใดที่น้อง รู้ว่าเจ้าของแบบ เนื้อร้องหรือว่าทำนองอาจจะยังบ่ทันได้ชัวร์น้องก็จะอ่าขอปฏิเสธนะคะ พี่น้องซึ่งก็ คิดว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ดีนะคะ ในมุมมองของเรานี่คือเป็นสิ่งที่ดีบ่ว่าน้องเป็นอ่าศิลปินแล้วเป็นนักร้องแล้วถ้าแม่นว่าร้องออกมาแล้ว อ่า จื่อเนื้อบ่ได้หรือว่าทำนองมันบ่ได้ร้องไปแล้วมันบ่ถูกทำนองจั่งซี้มันก็อาจจะเฮ็ดให้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของน้องแม่นบ่คะพี่น้องอันนี้เรามุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะ พี่น้องแต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งก็คือ อ่าก็ด้วยความที่แบบว่า เบิ่งแล้วว่าน้องนี่น่าจะเป็นความละเอียดจักหน่อยหนึ่งอยู่เกี่ยวกับการร้องเพลงนะคะ พี่น้องการร้องเพลงกันอันนี้ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นอิหยังอ่ะพี่น้อง enjoy ในจักหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่าเป็นมื้อวันหยุดของพี่เบนนะคะอ่าพี่เบนเพิ่นอ้ายเพิ่นที่เพิ่นฮักกันหลายที่เฮา เห็นจากจากที่เห็น ทุกๆคลิปที่ พี่เบนเพิ่นกับน้องยูรินี่อยู่นำกันนี่ก็คือ อ่าต้องบอกได้ว่าเป็นอิหยังที่แบบว่ารู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็เหมือนเหมือนพี่ชายกับน้องชายแท้ๆนะคะพี่น้องเพิ่นอันเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปปิ้งเนาะปิ้งหมูปิ้งหยังกินกันน่ะล่ะค่ะพี่น้องอยู่หน้าน้องยูริเนาะก็เหมือนกับว่าพี่เบนนี่เพิ่นก็ห่วงใยลูกน้องเป็นผู้เฮ็ดแทนแทนที่น้องยูริจะเป็นผู้ปิ้งให้กินแต่ว่าน้องก็ต้องร้องเพลงแม่นบ่คะพี่น้องก็อ้ายแหละเป็นคนเฮ็ดแล้วก็หาไปให้กินนะคะก็เป็นความน่ารักเนาะของอ้ายกับน้องเพิ่นนะคะพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่เรารู้สึกว่าเออ ถือได้ว่า ได้กำไรนะคะสำหรับ เอฟ ซี จั่งเรานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งแล้วก็รู้สึก เอ่อม่วนนะคะม่วนทุกเพลงที่น้องร้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออ รู้สึกอบอุ่นถึง อ่าพี่ๆในทีมงานนะคะเวลาเพิ่นไปหากันนี่ พี่เบนมันก็จะชวนนะคะชวนชวนน้องถ่ายคลิปดอกพี่น้องถึงแม้ว่าจะเตรียมกันแต่ว่าก็ออกมาทุกคลิปก็ถือว่า อ่า ปังทุกคลิปนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นความที่แบบว่าเฮฮาแหน่จักหน่อยนะคะเฮ็ดให้น้องแบบว่า บ่พ้อหน้าพี่เบนแล้วก็ได้เว้ากับพี่เบนได้ ถ่ายคลิปกับพี่เบนนี่คือ บ่มีบ่มีคลิปใดที่แบบว่าเฮ็ดให้เราแบบรู้สึกว่าเครียดประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกเนาะ จากที่เราได้อ่าเบิ่ง น้อง ไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะก็นำมาฝากพี่ตอนน้องก็อยาก อยากมารีวิวให้พี่น้องฟังในฐานะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะพี่น้องว่าเฮารู้สึกแนวใดนะคะ จากที่อ่าได้ฟังเมื่อวานก็รู้สึกว่าเต็มอิ่มครบทุกรสบ่ว่าจะเป็นหมอลำอ่าลูกทุ่งเพลงซึ้งๆหรือว่าเพลงสตริงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันว่าอ่าน้องร้องเพลงสตริงแล้วเป็นแนวใดเพลงเพื่อชีวิตเป็นแนวใดนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเหมือนฟ้าฝนจะมาแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ